สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนกับหวยฮานอยวันนี้นะครับฮานอยวันที่ 13 มีนาคม <coughs> เด่นนะครับฮานอยพิเศษขอโทษครับฮานอยปกตินะครับ68มากับ1349นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ42มากับ33 3589นะครับฮานอย VIP 30มากับ8924ดึงเด่นรวมนะครับตำ4นอยเนาะเด่นวันนี้นะครับเขาดึง83 83นะครับมากับ6 4 2 9นะครับ8มา83ครับ86 84 82 89นะครับ3มา36ครับ34 32 39นะครับ107ครับ783นะครับ786 784 782 789 736ครับ734 732 739เน้นนะครับ83 86 89ครับ783 786 789สำหรับหวยฮานอยนะครับวันอาทิตย์ที่13มีนาคม จับได้ตามนี้เอาเป็นว่าขอให้โชคดีครับสำหรับฮานอยวันนี้ครับ